บทเรียนที่สาม สร้างธุรกิจของตัวเอง คนรวยให้ความสำคัญกับช่องทรัพย์สิน ในขณะที่คนทั่วไปสนใจแต่รายได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เลครอก ผู้ก่อตั้งร้านแมคโดนัลด์ได้รับเชิญมาบรรยายให้นักศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเท็กซัสออสติน เพื่อนของผมคนหนึ่ง เป็นนักศึกษาที่นั่งฟังบรรยายอยู่ด้วยในวันนั้น หลังจากการบรรยายที่เปลี่ยนไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจจบลง นักศึกษาสามคนเอ่ยปากชวนเลไปนั่งจิบเบียร์และพูดคุยกันต่อ ซึ่งเรเองก็ตอบรับด้วยความยินดี เรตั้งคำถามขึ้นกลางวงสนทนาว่า คุณรู้ไหมว่าผมทำธุรกิจอะไร เพื่อนของผมที่เล่าให้ฟัง ทุกคนต่างหัวเราะเมื่อได้ยินคำถาม เพราะทุกคนคิดว่าเลตั้งคำถามเพื่ออำพวกเราเล่น เสียงพูดคุยในวงเงียบลง ไม่มีใครตอบคำถามของเร จนเขาต้องตั้งคำถามอีกครั้ง พวกคุณคิดว่าผมทำธุรกิจอะไร นักศึกษาทั้งหมดหัวเราะพร้อมกันอีกครั้ง จนในที่สุดก็มีคนยอมตอบคำถาม เร ไม่มีใครไม่รู้หรอกนะว่าคุณทำธุรกิจอะไร ทุกคนเขารู้กันทั้งนั้นแหละว่าคุณขายแฮมเบอร์เกอร์ คราวนี้เรเป็นฝ่ายหัวเราะบ้าง ผมกะอยู่แล้วว่าพวกคุณต้องตอบแบบนั้น เขาเงียบไปสักครู่ก่อนพูดต่อว่า ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ท่านคงไม่เคยรู้หรอกว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจแฮมเบอร์เกอร์ ธุรกิจจริงๆของผมคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าเลใช้เวลาอธิบายคำตอบของเขาอยู่นาน ในแผนธุรกิจที่เลวางแผนไว้นั้น เขาใช้แฟรนไชส์ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์เป็นธุรกิจนำ โดยทุกร้านที่เขาไปเปิดสาขานั้น เรจะให้ความสำคัญกับทำเลของร้านอย่างมาก เพราะเขารู้ดีว่าทำเลคือหัวใจของความสำเร็จของร้านอาหารแต่ละแห่ง และโดยพื้นฐานแล้ว คนที่ซื้อแฟรนไชส์ก็จะต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ในทำเลทองไปด้วย และนี่คือธุรกิจที่แท้จริงของเร เจ้าของแมคโดนัลด์ ในปัจจุบันแมคโดนัลด์กลายเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีเจ้าของคนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มากกว่าจำนวนโบสถ์แคทอลิกซะอีก และยังเป็นเจ้าของที่ดินบริเวณสี่แยกชั้นนำบนถนนทั่วสหรัฐอเมริกา และในหลายเมืองทั่วโลก เพื่อนผมบอกว่าการได้ฟังบรรยายจากเรในวันนั้น ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา ทุกวันนี้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจล้างรถ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือ การเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บนพื้นที่ธุรกิจที่เขาตั้งอยู่ ในบทก่อนหน้านี้ผมได้แสดงแผนภูมิการเงินของคนที่ทำงานเพื่อคนอื่น โดยไม่เลือกทำงานให้ตัวเอง พวกเขาทำงานให้บริษัท จากนั้นก็รัฐบาล และสุดท้ายก็เพื่อนายธนาคาร ที่พวกเขาจดจำนองบ้านเอาไว้ ในสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กนั้น ยังไม่มีร้านแมคโดนัลล์ แต่ผมเองก็เคยได้ยินคำสอนของพ่อรวย ในแบบเดียวกันกับที่เลครอกพูดที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสออสติน พ่อรวยบอกว่ามันเป็นความลับข้อที่สามของคนรวย นั่นคือสร้างธุรกิจของตัวเอง การที่คนส่วนใหญ่มีปัญหาทางการเงินนั้น เป็นผลมาจากการที่เขายอมทำงานเพื่อคนอื่นตลอดชีวิต ทำให้สุดท้ายแล้ว พวกเขาไม่มีอะไรเหลือที่เป็นของตัวเองเลย ระบบการศึกษาของเราเองก็มุ่งแต่สอนให้เด็กมีความรู้ทางวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นลูกจ้างที่ดี ที่มีชีวิตผูกติดอยู่กับรายได้จากค่าแรง เมื่อเรียนจบ พวกเขาก็จะกลายเป็นวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ พ่อครัว ตำรวจ ศิลปิน นักเขียน และอาชีพอื่นๆที่ต้องทำงานเพื่อเงิน อาชีพกับธุรกิจนั้นแตกต่างกัน ผมเคยถามบางคนว่า คุณทำธุรกิจอะไร พวกเขาตอบหน้าตาเฉยเลยว่า อ๋อ ผมเป็นนายธนาคาร ผมเลยถามเขาต่อว่า คุณเป็นเจ้าของธนาคารเองเลยเหรอ พวกเขาก็ตอบกลับมาว่า เปล่าหรอก ผมทำงานที่นั่น แค่นี้ก็รู้แล้วว่า มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างอาชีพกับธุรกิจ จากเรื่องที่ผมเล่าให้ฟัง อาชีพของเขาก็คือเจ้าหน้าที่ธนาคาร ไม่ใช่คนทำธุรกิจธนาคาร ปัญหาหนึ่งที่โรงเรียนสร้างขึ้นก็คือ เด็กที่เรียนจบจากโรงเรียนจะกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาร่ำเรียนมา เช่น ถ้าคุณเรียนทำอาหาร คุณก็จะกลายเป็นเชฟชั้นเยี่ยม ถ้าคุณเรียนกฎหมาย คุณก็จะกลายเป็นทนายความ ถ้าคุณเรียนด้านเครื่องกล คุณก็จะกลายเป็นช่างเครื่องกล ความผิดพลาดของการพยายามเป็นในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาก็คือ การลืมนึกถึงการสร้างธุรกิจของตัวเอง มัวแต่ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อธุรกิจของคนอื่น และช่วยทำให้คนอื่นรวยขึ้น หากต้องการความมั่นคงทางการเงิน คนเราควรนึกถึงการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจที่ช่วยทำให้ช่องทรัพย์สินของเราโตขึ้น ไม่ใช่มุ่งเน้นแต่ช่องรายได้ ก็อย่างที่กฎข้อที่หนึ่งว่าเอาไว้ คุณต้องรู้ว่าทรัพย์สินกับหนี้สินนั้นแตกต่างกันอย่างไร และจำเอาไว้ว่าคนรวยให้ความสำคัญกับช่องทรัพย์สิน ในขณะที่คนทั่วไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่ารายได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงมักได้ยินคำพูดที่ว่า ฉันต้องการได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น เมื่อไหร่ฉันถึงจะได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาเสียที ฉันคงต้องกลับไปเรียนต่อเพื่อโอกาสในการทำงานที่ดีกว่า หรือฉันต้องทำงานล่วงเวลา หรือไม่ก็คงต้องทำอาชีพที่สองเพิ่มเติม ผมเพิ่มคำอธิบายอย่างสั้นๆให้ได้ว่าความขัดสนทางการเงินมักเกิดจากการที่เราทำงานทั้งชีวิตเพื่อคนอื่น คำพูดบางคำข้างต้น อาจดูเป็นคำที่สมเหตุสมผล แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นคำพูดที่แสดงว่าคนส่วนใหญ่ยังสนใจแต่งาน สนใจแต่อาชีพ แต่ไม่มีใครสนใจที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมา นอกจากนี้มันยังสื่อให้เห็นด้วยว่าคนส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญกับช่องรายได้มากกว่าสิ่งอื่นใด เลือกที่จะก้มหน้าก้มตาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้คนอื่น แทนที่จะทำเพื่อตนเอง แถมยังเอารายได้ที่หามาได้ซื้อหนี้สิน แทนที่จะซื้อทรัพย์สินเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองในวันข้างหน้า เหตุผลหลักที่ทำให้คนจนและคนชั้นกลางมีแนวคิดทางการเงินแบบอนุรักษ์นิยม หรือเน้นความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง ก็เพราะพวกเขาขาดพื้นฐานความรู้ทางการเงิน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีชีวิตที่ขึ้นอยู่กับงาน และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าปราศจากซึ่งความเสี่ยง จนเมื่อถึงวันที่มีการลดขนาดธุรกิจ ถูกปลด หรือจ้างออกจากงาน พวกลูกจ้างถึงตระหนักได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเคยเรียกมันว่าทรัพย์สินนั้น เช่น บ้านและรถยนต์ของพวกเขา แท้จริงแล้วเป็นหนี้สินที่กัดกร่อนชีวิตของพวกเขามาโดยตลอด แม้กระทั่งไม้กอล์ฟที่เคยซื้อมาราคาร่วมพันเหรียญ ถึงวันนั้นมันก็ไม่เหลือค่าเท่าที่เคยมี เมื่อไม่มีงานก็เหมือนหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านและรถยนต์ที่เราคิดว่าเป็นทรัพย์สิน ก็ไม่สามารถช่วยให้พวกเขาเอาตัวรอดในภาวะวิกฤตได้ หลายคนที่เคยเซ็นสัญญากู้ซื้อบ้านและรถยนต์ คงเคยถูกหลอกกับสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิ มันดูน่าตื่นเต้น เพราะโดยหลักการทางบัญชีแล้ว บ้านและรถยนต์จะถูกบันทึกลงในช่องทรัพย์สิน และทำให้เราหลงเชื่อว่าเรามีสถานะทางการเงินที่ดี และมีทรัพย์สินอยู่จริงๆ ครั้งหนึ่ง ผมมีความจำเป็นต้องกู้ยืมเงิน ผมรู้ดีว่าสถานะทางการเงินของผมในตอนนั้นดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ผมจึงแสดงเอกสารหลักฐานทางการเงิน โดยระบุเอาไม้กอล์ฟ ภาพวาด หนังสือ เครื่องใช้ไฟฟ้า สูทอาร์มานี่ นาฬิกาข้อมือ รองเท้า และสิ่งมีค่าอื่นๆ ลงในช่องทรัพย์สิน เพื่อทำให้ตัวเลขทางการเงินดูดีขึ้น สุดท้ายผมถูกปฏิเสธเงินกู้ สถาบันการเงินบอกว่าผมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มากเกินไป และรายได้ของผมส่วนใหญ่มาจากค่าเช่า พวกเขาถามผมว่าทำไมไม่หางานทำ จะได้มีเงินเดือนที่แน่นอน ไม่มีใครถามถึงสูทอาร์มานี่ ไม้กอล์ฟและภาพวาดของผมเลย แต่นั่นก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการดำรงชีวิตไม่เหมือนชาวบ้านนั้น บางครั้งมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ผมเองมักจะรู้สึกแปลกทุกครั้งที่ได้ยินคนพูดกันว่า พวกเขามีทรัพย์สินสุทธิหนึ่งล้านเหรียญ หรือหนึ่งแสนเหรียญ หรือเท่าไหร่ก็ตามเถอะ เหตุผลก็เพราะว่าวิธีการคิดทรัพย์สินสุทธินั้นไม่มีทางถูกต้องหรือแม่นยำได้เลย ตราบใดที่พวกเขาต้องเสียภาษีรายได้ จากเงินทุกเหรียญที่พวกเขาขายทรัพย์สินนั้น ในทางกลับกัน เมื่อคนเราประสบปัญหาทางการเงิน คนส่วนมากจะเลือกวิธีนำทรัพย์สินออกมาขาย และก็มักจะขายได้ต่ำกว่าราคาที่ประเมินไว้ในงบดุล หรือถ้าขายได้มากกว่าที่ประเมินไว้ในงบดุล พวกเขาก็ต้องเสียภาษีจากกำไรที่พวกเขาได้อยู่ดี รัฐบาลเข้ามามีส่วนแบ่งจากกำไรของพวกเขา และนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทรัพย์สินสุทธิวัดอะไรไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้ผมจึงแนะนำให้คุณเริ่มคิดถึงการมีธุรกิจเป็นของตัวเองดีกว่า คุณอาจยังทำงานประจำของคุณต่อไปสักพักหนึ่ง แต่ให้เริ่มต้นลงทุนในทรัพย์สินที่แท้จริง ไม่ใช่หนี้สิน หรือสิ่งที่ไม่ได้มีมูลค่าอย่างแท้จริง เช่น รถยนต์ ที่มักจะลดมูลค่าลงเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่คุณถอยมันออกมาจากโชว์รูม ที่เป็นเช่นนี้เพราะรถยนต์ไม่ใช่ทรัพย์สินที่แท้จริง แม้ว่าธนาคารจะแนะนำให้คุณกรอกรายการรถยนต์ลงไปในช่องทรัพย์สินก็ตาม อีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ ไม้กอล์ฟหัวไดเวอร์ที่ทำจากไทเทเนียมราคา สี่ร้อย เหรียญของผม มีมูลค่าเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ หลังจากใช้ตีไปแค่ครั้งเดียว พร้อมๆกับการซื้อทรัพย์สิน คุณควรจะควบคุมรายจ่ายให้ต่ำ ลดภาระหนี้สินให้ต่ำลง สำหรับคนหนุ่มสาวที่ยังพักอาศัยอยู่กับครอบครัว ผู้ปกครองเองก็ควรแนะนำ และสอนให้พวกเขาเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน ช่วยสนับสนุนให้ลูกๆ สร้างทรัพย์สินให้เป็นก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายออกไปแต่งงาน ซื้อบ้าน มีลูก และพาชีวิตไปสุ่มเสี่ยงกับปัญหาทางการเงิน ยึดติดกับงานและใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างผ่านบัตรเครดิต ผมเห็นตัวอย่างของคนวัยหนุ่มสาวคนแล้วคนเล่าที่รีบเร่งแต่งงานโดยไม่พร้อม และพาชีวิตไปจมกองหนี้อย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาอาจไม่ได้ออกมาจากสนามแข่งหนูอีกเลยก็เป็นได้ สำหรับคนส่วนใหญ่นั้น กว่าพวกเขาจะเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะรับมือกับวัยเกษียณ ก็เมื่อลูกๆพากันแยกย้ายออกจากครอบครัวไปหมดแล้ว ครั้นจะเริ่มเก็บเงินก็ดูจะสายเกินไป หนำซ้ำพ่อแม่ตัวเองก็ย่างเข้าสู่วัยชรา ซึ่งก็พร้อมจะเจ็บป่วยอีก และมีค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแล ภาระทางการเงินที่ดูเหมือนจะเบาบางลงเมื่อลูกแยกตัวไป ก็กลายมาเป็นภาระทางการเงินอันใหม่ ที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมาแล้วทรัพย์สินประเภทไหนกันล่ะ ที่ฉันและลูกๆของฉันควรเร่งสะสมเอาไว้ สำหรับผม ผมแยกทรัพย์สินที่แท้จริงออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจที่ผมไม่ต้องนั่งเฝ้า หรือไม่ต้องลงมือทำเอง เป็นธุรกิจซึ่งผมเป็นเจ้าของ แต่ให้คนอื่นเข้ามาทำงานแทน ถ้ามีสิ่งไหนที่ผมต้องทำเอง สิ่งนั้นจะไม่ใช่ธุรกิจ นั่นเป็นแค่งานงานหนึ่งเท่านั้น สอง หุ้น สาม พันธบัตร สี่ อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ ห้า ตั๋วสัญญาใช้เงิน หก ค่าลิขสิทธิ์จากทรัพย์สินทางปัญญา เช่น งานเพลง งานเขียน และสิทธิบัตรต่างๆ สิ่งใดๆก็ตามที่มีมูลค่า สร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าได้และมีตลาดรองรับ ตอนที่ผมเป็นเด็ก พ่อแท้ๆของผมจะสนับสนุนให้ผมมองหางานที่มั่นคงทำ ในขณะที่พ่อรวยจะสนับสนุนให้ผมกล้าที่จะสร้างทรัพย์สินที่ตัวผมชอบและสนใจ พ่อบอกว่าถ้าเธอไม่ชอบมัน ก็อย่าหวังว่าเธอจะดูแลมันได้ดี ผมสะสมอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์สิน ผมชอบบ้าน อาคาร และที่ดิน ผมชอบที่จะเดินช้อปปิ้งมัน และสามารถเดินดูบ้านและที่ดินพวกนี้ได้ตลอดทั้งวัน และเมื่ออสังหาริมทรัพย์ที่ผมเป็นเจ้าของเกิดปัญหาขึ้นมา ผมก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ และไม่เคยทำให้ความชอบที่ผมมีต่ออสังหาริมทรัพย์ลดลงไปเลย ถ้าคุณไม่ชอบอสังหาริมทรัพย์เหมือนผม ก็จงอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะมันจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีสำหรับคุณ นอกจากอสังหาริมทรัพย์ ผมยังชอบซื้อหุ้นบริษัทเกิดใหม่ขนาดเล็ก เพราะผมเป็นผู้ประกอบการไม่ใช่ลูกจ้าง แม้ผมจะเคยทำงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Standard Oil นาวิกโยธินแห่งสหรัฐอเมริกา และกับบริษัท Xerox ซึ่งผมเองก็ยอมรับว่ามีความสุขดีขณะที่ทำงานอยู่ แต่ก็รู้ลึกๆอยู่ในใจเสมอว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบ ผมชอบซื้อหุ้นในบริษัทเล็กๆ หรือสร้างบริษัทของตัวเอง แล้วนำเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผมชอบเกมแบบนี้ เพราะมันทำให้รายได้ของผมเพิ่มขึ้นอย่างเป็นกอบเป็นกำ ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ ที่มักรู้สึกว่าบริษัทเล็กๆเหล่านี้มีความเสี่ยงสูง ซึ่งก็จริง แต่ความเสี่ยงสามารถถูกกำจัดและลดทอนไปได้ หากคุณรู้จักและเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังลงทุนอย่างแท้จริง เคล็ดลับการลงทุนในบริษัทขนาดเล็กของผมก็คือ อย่าถือครองมันไว้นานเกินหนึ่งปี ในทางกลับกัน กลยุทธ์การลงทุนสำหรับอสังหาริมทรัพย์นั้น ผมจะเริ่มต้นซื้อทรัพย์สินขนาดเล็ก ขายมันเพื่อทำกำไร และหาโอกาสในการซื้อทรัพย์สินที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยพยายามยืดระยะเวลาการจ่ายภาษีจากกำไรออกไป ด้วยวิธีการนี้ มูลค่าของทรัพย์สินก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และส่วนใหญ่ผมมักถือครองอสังหาไว้ไม่เกินเจ็ดปี นับเป็นเวลาหลายปีที่ผมต้องทำงานไปพร้อมๆกันกับการสร้างธุรกิจของตัวเอง ช่วงเวลานั้นผมใช้เวลาปกติให้กับกองทัพและบริษัท Xerox และใช้เวลาว่างในวันหยุดสร้างทรัพย์สินของตัวเอง โดยเริ่มต้นจากอสังหาริมทรัพย์และหุ้นในบริษัทขนาดเล็ก พ่อรวยเป็นคนที่คอยกระตุ้นให้ผมเห็นความสำคัญของความรู้ทางการเงิน ท่านบอกว่ายิ่งผมมีความรู้ในเรื่องบัญชีและการบริหารเงินสดมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งสามารถวิเคราะห์การลงทุนได้ดีมากขึ้นเท่านั้น จนในที่สุดผมก็สามารถเริ่มต้นและสร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมาได้จริงๆ ผมไม่สนับสนุนให้ใครสร้างธุรกิจของตัวเองถ้าเขาไม่ชอบ เพราะการสร้างธุรกิจขึ้นมาสักธุรกิจนั้นเป็นภาระที่หนักหนาเอาการ มีบางครั้ง มีบางคนหางานทำไม่ได้ก็เลยคิดสร้างธุรกิจของตัวเอง สิ่งที่พวกเขาควรรู้เอาไว้ก็คือ เก้าในสิบของบริษัทที่เปิดใหม่ มักปิดกิจการลงในห้าปีแรก และ เก้าในสิบของธุรกิจที่รอดมาจากห้าปีแรก ก็มักปิดกิจการลงในห้าปีถัดมา อย่างไรก็ดี ถ้าคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ผมก็แนะนำให้คุณกระโดดลงมาเป็นเจ้าของกิจการ แต่อยากให้เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป ทำงานประจำของคุณไปด้วย แล้วแบ่งเวลาส่วนหนึ่งให้กับธุรกิจส่วนตัว ผมอยากให้คุณเริ่มคิดถึงการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำงานประจำของคุณให้ดี และแบ่งเวลาสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเอง ไม่ใช่สร้างหนี้สิน เมื่อมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สิ่งที่ควรทำก็คือ เอาใจใส่กับมัน และสร้างมันให้เป็นทรัพย์สินที่แข็งแกร่ง โดยให้คิดเสมอว่า เมื่อมีเงินไหลเข้ามาในธุรกิจ ก็จงอย่าให้มันเล็ดลอดหรือหายออกไป จงใช้เงินให้เป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่ง ใช้มันทำงานแทนคุณ ข้อดีของเงินก็คือ มันสามารถทำงานให้กับคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปตลอดปีตลอดชาติ ดังนั้นจงทำงานประจำของคุณให้ดี และค่อยๆสร้างธุรกิจของคุณควบคู่กันไป เมื่อกระแสเงินสดจากทรัพย์สินของคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณจึงค่อยคิดถึงการซื้อความสะดวกสบายและความหรูหราได้บ้างพอสมควร สิ่งสำคัญที่ต้องไม่ลืมก็คือ คนรวยซื้อความสบายทีหลัง ในขณะที่คนจนและคนชั้นกลางซื้อความสะดวกสบายไว้ก่อน เช่น ซื้อบ้านหลังใหญ่ เครื่องประดับ เรือ และสินค้าฟุ่มเฟือยอื่นๆ เป็นอันดับแรก เพราะสิ่งนั้นทำให้พวกเขาดูเหมือนคนรวย แท้จริงแล้วพวกเขาก็ดูเหมือนคนรวยนั่นแหละ แต่ลึกๆลงไปแล้วพวกเขามีแต่หนี้ คนรวยตัวจริงมักสร้างทรัพย์สินเป็นอันดับแรก จนกระทั่งทรัพย์สินของพวกเขาสร้างกระแสเงินสดได้มากพอ พวกเขาจึงซื้อหาความสะดวกสบายเข้าตัวแบบไม่ต้องเหนื่อย เพราะทรัพย์สินช่วยจ่ายค่าความหรูหราให้ ในขณะที่คนจนและคนชั้นกลางต้องจ่ายหนี้ความหรูหราด้วยหยาดเหงื่อ แรงงาน และเงินที่พวกเขาสมควรจะเก็บเอาไว้ให้ลูก ความหรูหราและความสะดวกสบายคือรางวัลของการลงทุนในทรัพย์สิน ตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมและคิมภรรยาของผม ได้รับเงินจากค่าเช่า จากอพาร์ตเมนต์ที่เราเป็นเจ้าของ เธอนำเงินก้อนดังกล่าวไปซื้อรถเบนซ์เป็นของขวัญให้ตัวเอง เราสองคนไม่ต้องเหนื่อยทำงานเพิ่มเพื่อเก็บเงินซื้อมัน เพราะอพาร์ตเมนต์ของเราซื้อรถคันดังกล่าวให้กับเรา แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะได้มาโดยง่าย ผมและคิมต้องรอถึงสี่ปีกว่าจะได้รถคันนี้มา เพราะเราทั้งคู่อดทนรอให้เงินที่ลงทุนไปกับอพาร์ตเมนต์เริ่มผลิดอกออกผลเป็นกอบเป็นกำ มากพอที่เราจะซื้อรถได้ รถเบนซ์คันนี้จึงมีความหมายกับคิมมาก เพราะมันคือรางวัลที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีความรู้ทางการเงินที่ดีพอ จนสามารถทำให้ช่องทรัพย์สินของเธอสร้างรายได้ที่มากพอ และทำให้เธอได้เป็นเจ้าของรถราคาแพงได้ ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ เวลาคิดอยากมีรถสักคัน หรืออยากได้ข้าวของฟุ่มเฟือย พวกเขามักใช้วิธีการสร้างหนี้ไปก่อน เมื่อได้รถหรือได้ของมาสักพัก พวกเขาก็เริ่มเบื่อ เพราะไม่ได้มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้มา และเหนื่อยหน่ายกับภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่ทุกเดือน ที่แย่กว่านั้นก็คือ เมื่อรู้สึกเบื่อ พวกเขาก็เริ่มอยากได้ของเล่นอันใหม่ หลังจากที่คุณได้เริ่มต้นสร้างธุรกิจให้กับตัวเองแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่คุณต้องเรียนรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนรวย ความลับที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น